สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้เข้าป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ควานนะคะ มาเข้าป่ากับพลายบุญเหลือ แล้วก็พังคุณแม่วงเดือนนะคะ มาเข้าป่ากันอีกแล้วนะคะ ลงทุ่งไม่ได้นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าชาวนาเขาหว่านข้าวแล้วนะคะ เราก็ลงทุ่งไม่ได้นะคะ เข้าได้แต่ป่านะคะ พาเขามาเล่นตามป่านะคะ ก็ในป่าก็ร่มรื่นนะคะ ก็ธรรมชาติเนาะ ก็มีของกินด้วยค่ะเนี่ย พาเขามาถูอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็พี่ควานพาคุณแม่วงเดือนกับบุญเหลือนะคะ มาถูต้นไม้นะคะ แก้คันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ของพลายบุญเหลือแล้วก็พังคุณแม่วงเดือนนะคะ นี่สองแม่ลูกผูกพันนะคะ สองแม่ลูกสายธรรมชาติของเรานะคะ อ้วนเหลือนะคะ ถูใหญ่เลยนะคะ ถูทั้งแม่ทั้งลูกเลย ดูนะคะ ดูสเต็ปการถูของอ้วน อึ๊บ <laughs> ถู ถ้าช้างบางเชือกที่คันมากๆ แล้วถูแรงๆ นี่ก็ทำให้ผิวหนังเป็นแผลได้นะคะ แต่อันนี้เขาก็จะรู้ความพอดีของเขาอะค่ะ ยิ่งถูยิ่งมันนะคะ คนละข้าง คนละฝั่งนะคะ ต้นเดียวกันนะคะ มีความสุข <laughs> มีความสุขท่ามกลางธรรมชาตินะคะ โอ้โห ดูงา ดูงา งายาว งาขาวมากเลยนะคะ ทุกท่วงท่านะคะ คันตรงไหนก็ถูได้ตามอัธยาศัยนะคะ <laughs> กำหนดระยะเวลาค่ะ เดี๋ยวก็พาเขาไปถูเสร็จก็อาจจะพาเขาไปกินหญ้านะคะ หญ้าที่เกิดตามธรรมชาติก็แล้วแต่พี่ควานเขาจะพาไปนะคะ แต่ในแต่ละวันก็คือทุกเช้าต้องได้ออกมาเดินนะคะ ก็ถือว่าได้เดินออกกำลังกายนะคะ ให้กล้ามเนื้อมันคลายเส้นบ้าง ไม่ใช่จะผูกไว้แต่ที่กกหลักอย่างเดียวนะคะ เราก็กิจกรรมของเราก็จะมีทุกวันนะคะ ก็คือออกมาเดินเล่นนะคะ ตอนเช้าตอนสายๆ แล้วแต่เวลา แล้วแต่พี่ควานตัดหญ้าตัดอ้อยหาอาหารช้างเสร็จแล้วนะคะ ถึงได้พาอ้วนกับแม่มาเดินเล่นอย่างนี้นะคะ มาสูดอากาศธรรมชาตินะคะ ให้เต็มปอดนะคะ <laughs> ว้าย ดากใหญ่จังเลย ว้าย โชว์ดากไม่อายเลย คันนะคะ ทำได้ทุกท่าเนาะ ช้างคัน นั่งละ นั่งถูละ <laughs> คุณแม่ก็ปะแป้งใหญ่เลยนะคะ ปะแป้ง ดูนั่งพับเพียบด้วยนะ อุ้ยอ้วนเป็นช้างเรียบร้อยครับ ผมไม่ดื้อนะครับ ดูนะคะ ดูโชว์ด่าอีกแล้ว โชว์ด่าอีกแล้วอ้วน ก็ปล่อยให้เขาถูไปค่ะ ถูให้หนำใจไปเลยนะคะ อย่าให้เขามีอารมณ์ค้างเนาะ หมายถึงว่าถ้าเขายังถูยังไม่เต็มที่นะคะ เขาก็จะมีอาการยังไงก็เหมือนคนนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาได้ถูเต็มที่แบบ ทุกท่วงท่า ทุกที่ที่เขาคันนะคะ เขาได้ถูได้อะไรก็ทำให้เขาผ่อนคลายนะคะ มีความสุขอารมณ์ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่ เห็นไหมคันเท้าก็ถูเท้าอย่างเงี้ยค่ะ คันดากก็ถูดากนะ อ้วนอ้วนถูดากนะคะ ส่วนมากอ้วนจะคันดากมากกว่าใช่ไหม นี่คุณแม่วงเดือนนะคะ ไปแล้วไปไหน บุญเหลือคะไปไหนนั่น โอ้มาถูต้นนี้นะคะ เอ้ยถูหลังถูหลัง อ้วนเอ้ย เอาไปหาเรื่องต้นไม้นะคะดู อ้วนไม่เอาอ้วน บุญเหลือ ดูบุญเหลือนะคะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะคะ เล่นกับต้นไม้นะคะ โอ้ ใจเย็นลูกใจเย็น เอ้ยเอ้ยเซไปเซมา จะถูท่าไหนดีเนาะ นี่ชนต้นไม้ใหญ่เลย งาจะกระเด็นนะ เดี๋ยวทำ <laughs> เอ้ย ดูเขาทำ คันนะคะ คันคอ เดี๋ยวถู สเต็ปการถูของอ้วน นี่พามาดูการถูของช้างนะคะ ท่าไหนได้หมดเนาะ ขอแค่หายคันใช่ไหมอ้วน เออ เอาไง เอาไง อุ้ยยังไม่หนำใจยังมาชนเขาอีก ดูดูดูชนต้นไม้ ช้างเด็กช้างอ้วนนะคะ ชนต้นไม้หาเรื่องต้นไม้แล้วนะคะ ดู ดูดูดู ไม่มีคู่ปรับนะคะ มาปรับกับ ต้นไม้นะคะ ตามธรรมชาตินะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อใครนะคะ มาระบายกับต้นไม้นะคะ <laughs> แม่ก็ยังถูไม่เสร็จนะคะ ยังคันอยู่ ทางนี้ก็เอ้ยชนแต่ต้นไม้เนาะ บักอ้วน <laughs> อ่ะ action ให้ควานไม้ถ่ายรูปหน่อยเร็ว ให้ควานไม้ถ่ายรูปหน่อยครับ ควานไม้เขาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกับถ่ายคลิปเหมือนกันค่ะ อันนี้เขาเอาไปส่งนะคะ ส่งงานนะคะ อะไรเขาจะมาหาอะไรกินนั่นน่ะ หิวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ควานจะพาไปกินต้นหญ้านะคะ ต้นหญ้า ตรงทางเข้านะคะ ที่เราเดินมา นี่อยู่ในป่าเลยนะคะ ในป่าแบบในป่าจริงๆนะคะ ยังถูอยู่ ยังไม่หนำใจใช่ไหม ให้ถูแบบ หนำใจก่อนเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาถูอีกจักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยเดินไป ให้เขาไปเล็มกินหญ้าไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะ ส่วนมากช้างเข้าป่าก็จะชอบมาถูต้นไม้อย่างนี้แหละค่ะ เขาก็ได้ผ่อนคลายไปด้วยนะคะ กลับถึงโรงช้างก็ได้กินอ้อยกินหญ้าเหมือนเดิมค่ะ แต่ส่วนมากก็จะกินหญ้ากินอ้อยนะคะ แล้วก็พวกต้นกล้วย ต้นขนุนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นพี่ ถ้าเป็นบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ผลไม้ก็ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ ก็ได้กินกล้วยบ้างนะคะ เจ้าของช้างก็เอากล้วยมาให้บ้าง แล้วก็วันนั้นก็ควานเขียวนะคะ เอาแคนตาลูปมาให้2ถุงนะคะ ก็ส่วนมากก็จะมีแค่นั้นแหละค่ะ แม่ควานว่าจะเปิดรับออเดอร์ผลไม้ออนไลน์นะคะ แม่แม่พ่อพ่อ FC ท่านไหนอยากอุดหนุน อยากป้อนอาหารช้าง อยากป้อนอาหารช้างออนไลน์ให้อ้วนแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ ก็ติดต่อมาที่ ID Line แม่ควานได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่ควานพามากินหญ้าตรงนี้นะคะ นี่หญ้าเล็กๆนี่เห็นไหมอ้วนกินแล้ว ก็ ID Line แม่ควานก็ 0918098129 นะคะ ไลน์มาแชทมาถามได้นะคะ มาสนับสนุนออเดอร์ อาหารช้างออนไลน์ให้ครอบครัวพลายบุญเหลือด้วยนะคะ เพื่อหารายได้เสริมให้กับพี่ควานด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่วงเดือนกับอ้วนได้กินผลไม้บ้างนะคะ ผลไม้ที่หลากหลายไปบ้างนะคะ ก็แม่ควานก็เปิดรับออเดอร์ค่ะ เราไม่มีเงินทุนที่จะ ซื้อมาก่อนนะคะ ก็เลยเปิดรับออเดอร์ก่อนนะคะ ว่ามีใครสนใจที่จะมาช่วยอุดหนุนหรือเปล่านะคะยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เอ็นดูบุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนด้วยนะคะ ก็ปล่อยให้กินหญ้าก็ยังถูอย่างเดียวนะคะ ยังติดใจ ยังถูไม่หนำใจนะคะ นี่กินเถาวัลย์ป่านะคะ กินเถาวัลย์ป่า ก็ตัวไหนที่ช้างกินได้เขาก็จะรู้ล่ะค่ะ เขาก็จะกินนะคะ เดินตามกันต้อยๆเลย <laughs> ช้างป่า มาปะแป้งนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแม่ <laughs> จะปะแป้งตัวเองเลยไปโดนปากแม่ โอ้ ดื้อจังเลย อ้วน อ้วนครับ ควานไหมเขายังได้ภาพไม่ครบนะคะ เดี๋ยว ขอความร่วมมือบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ไม่ให้ความร่วมมือเลยดูอ้วน อ้วนเดินไปเฉยเลยดูนะคะ ดูดูดู ตามใจฉันเลยอะ คือควานไม้เขาต้องการรูปภาพอีกนะคะ แต่อ้วนไม่ให้ความร่วมมือไปเลย ไม่รู้ไปสำรวจ <laughs> ไปสำรวจอะไรนะคะ เดินอ้อมไปทางนู้นแล้วนะคะ โอ้ ดื้อคัก นี่โผล่มาทางนี้แล้ว สำรวจป่านะคะ สงสัยจะหาเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ให้พ่อควานแม่ควานได้กินนะคะ ดูสิมุดไปเฉยเลยนะคะนุ่น มุดไปทั่วเลยนะคะ จะเสร็จไหมงานวันนี้นี่ <laughs> เสร็จช้าเพราะอ้วนนะคะ อ้วนไม่ให้ความร่วมมือเลยนะอ้วนนะ โดนพ่อควานเรียกแล้ว โดนพี่ควานเรียกแล้วนะคะ ดื้อนะคะ ดื้อ อุ้ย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 เอียงหูให้จับเลย ดูซิว่าอ้วนจะอยู่มันนิ่งๆไหมนะคะ ขอแค่อีก 3-4 ภาพนะคะ ควานบอก เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า ไม่อะไรหรอกค่ะ กลัวอ้วนเดินมาทางแม่ควาน <laughs> อ้วนกำลังดื้อนะคะ เขากำลังซนนะคะ แล้วเขาก็อิสระด้วยนะคะ คือจะไปไหนก็ได้นะคะ เราก็ต้องระวังตัวเห็นไหม นี่นี่ดีเดินอ้อมมาทางนี้แล้วไม่ให้ความร่วมมือควานไม้เลย เดี๋ยวจะโดนดุเอานะเนี่ย ดูมาถูต้นไม้ต้นนี้เฉยเลยนะคะ ดูความดื้อนะคะ ผมจะถูต้นนี้ครับ ควานก็ต้องตามนะคะ ตามมาเก็บภาพนะคะ เอา action หน่อยครับ นี่จะได้ภาพมุมนี้เลยนะคะ สวย โอ้ยเขาเลือกวิวเลือกมุมให้อย่างดีนะคะ ดู action หน่อยครับ หันดากให้อีก <laughs> ดู ดู โอ้ หน้าตีดากไหมคะ มีใครฝากตีดากไหม คนละทีสองทีนะคะ ดูคุณแม่วงเดือนสวยจังเลย คุณแม่วงเดือนแสนสวยนะคะ คุณแม่ที่มีจิตใจดีนะคะ รักลูก
เยอะเยอะเยอะ
<laughs> รักลูกนะคะ กลุ้มใจนะคะ กลุ้มใจกับลูกชายขี้ดื้อนะคะ อ้าว ได้ภาพเสร็จแล้วนะคะ จะกลับแล้วนะคะ จะพาคุณแม่วงเดือนแล้วก็บุญเหลือกับโรงช้างของเราแล้วนะคะ เย้ โอ้ ร้อนมากเลยนะคะ ในป่าร่มรื่นก็จริงนะคะ แต่อากาศมันร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ FC นี่นะคะ ออกจากป่ากันนะคะ ป่าจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทางเดินนะคะ ทางออกจากป่าของเรานะคะ ไปกันค่ะ กลับบ้านกัน นี่เรากำลังเดินออกจากป่ากันแล้วนะคะ ป่าใหญ่นะคะ ก็กิจวัตรประจำวันแต่ละวันของเราก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะ พาช้างมาผ่อนคลาย มาคลายเครียดนะคะ ให้เขาได้ถูได้กินของจากธรรมชาตินะคะ <laughs> ภาษาใบ้นะคะ <laughs> นะคะ นั่นแหละค่ะ ให้เขาก็จะได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ให้เขาอารมณ์ดีค่ะ ไม่เป็นช้างอารมณ์ร้อน ไม่เป็นช้างขี้หงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องอยู่กับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ เอ้ย อ้วน ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพลายบุญเหลือ ช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีอะไรสงสัยอะไรอยากถาม อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะมาเปิดอ่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ ทางกลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ช่องของเราตลอดมานะคะ เดินกลับบ้านกัน <laughs> ร้อนมากเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้แม่ควานก็ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ดูดาก